อ่ะแดงละ
โอเคครับตอนนี้ก็ เรามาดูที่วิสาหกิจนะฮะตอนนี้เขา ขีดแนวแล้วเชือกเป็นแนว
เนี่ยเราจะ
เฮ้ยเชือกอมแม่งขึ้นดีเว้ย แนวใช่ไหม
นี่คือถึงระดับแล้วนะ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องรีบ
อ้าวเรา นี่แนวนี่แนวไหนแล้วแนวนู้นอ่ะ
แนวนู้นอันนี้เอาแนวต่ำก่อน
อ้าวไม่ได้เราล้อมรั้วล้อมลนอ่ะรั้วนอกรั้วนอกนี่เหรอ
อันนี้รั้วนอกอ่ะ
เหรอ ผมนึกว่าล้อมรั้วนอกไปถึงนู่นเลย
รั้วนอกมันรั้วกระเบื้องไงรั้วในเป็นรั้วหนาม
ถึงนู่นเลยตรงนี้ต่างหากอันนี้แค่
เท่ากับกั้นสองอันเลย
ก็คือกั้นอันนี้ก่อน กั้นล็อกนี้ก่อน ที่ส่วนเฉพาะที่ หนึ่งงานนะ
อืม
และจุดนู้นเราก็จะกั้น นู้นต่างหาก
อ๋อ จะเอาอย่างนั้นนะโอเคโอเค
อันนี้คือในส่วนที่ว่า
เขาเรียกว่าสองกระสอบผมก็นึกว่าจะเอาไอ้ตัวเนี้ย ล้อมก็คืออันนี้เลยส่วน
รอบนอกนี่เลยเหรอ
แล้วส่วนรอบในก็คือรอบใน
คือรอบในให้มันมิดชิดหน่อยแต่รอบนู้นเราก็ล้อม
อันนั้นโอเคนั้นไม่มีปัญหาความมิดชิดก็ คิดถึงความมิดชิดก็คือตรงนี้ไม่มีใครเข้านะ
ใช่ใช่
ได้ก็ทำเป็นสองชั้นไปเข้าใจละ ได้
นี่นะอันนู้นก็ชั้นเดียวไป
เออ
ในส่วนนี้ก็คือในล็อกหนึ่งงานเอาไว้สองชั้น
อืม
เละมันเละ
เละเละ
จมเลยอะ
ขุดก่อนระดับเดี๋ยวหาทีหลัง ไอ้สูงไอ้ระดับเอียงอ่ะเดี๋ยวหาทีหลัง
นี่จ้างเด็กมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมค่าลงค่าแรงสงกรานต์นี่นะ
ก็เดี๋ยวมันก็ให้มันขุดไปเราก็ ไล่ตั้งเลยนะ
เราเทปูนไง
ค่าแรงเด็กนะ
นะ
เราเทปูนไง
ก็เดี๋ยวก็เทปูนตั้งเลย
ก็นี่นะวิสาหกิจ ชะอมอะไรก็ลงเรียบร้อยแล้ว
ทรายอะไรก่อน
นะฮะ
ให้มันคร่าวๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเวลาจะเทปุ๊บมันจะไม่ได้
เราดูผลงานกับชะอมกันก่อน
ใช่แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นแปลงเดี๋ยวจะลงผักลงเพิ่ม
ตั้งหาปุ๊บพอได้ปุ๊บพอย้ายมาหลุมนี้ได้พอได้พอ
อืม
เทปุ๊บเราก็ผลักไป
นี่นะทีมงานของเรา
นี่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องขุดได้
เนี่ยรองเท้าเลอะแล้ว
โอ้สองชั้นเลยนะฮะ แนวนู้นกับแนวนี้โอเค ขุดหลุมฝัง เดี๋ยววันสองวันนี้ฝนก็ตกอีก
ใช่เละมากดินเละ
<laughs> เละ
จูเนียร์เละแล้วลูก
ส่วนด้านนู้นก็ติดวิสาหกิจชุมชนนะฮะ แต่ติดชุมชนจุกเชอเป็นชุมชนของ
ใช่ค่ะมีสนามเป็นรั้ว
จะเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเรียนกศน แล้วก็ ชั่วโมงนี้โควิดจะไม่ค่อยเด็กจะไม่ค่อยมาชุมนุมอะไรกัน แต่ก็คือเริ่มผ่อนคลายแล้วก็จะมีนี่หน่อยๆแต่ถ้าเป็นตอนเย็นๆนี่เขาจะมาออกกำลังกายออนแล้วก็
ใช่
มาเล่นบอลเล่นอะไรกัน
ครับลูกครับครับ
ก็นี่นะครับปรับเสาเรียบร้อย ปรับเสาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวตรงนี้เราจะเอาหินมาลง นะฮะ แล้วก็จะขึ้นเสาสูงแล้วก็ล้อม ลวดหนาม ก็โอเคจะทำเป็น2ชั้นก็ work หน่อย ส่วนน้ำเราก็จะใช้น้ำทางด้านนี้ เดี๋ยวเราจะต่อมันมีปั๊มอยู่แล้วแต่เราจะ ซื้อแท้งไอถังใส่น้ำ2,000 ลิตร
อืม
จะดึงน้ำอย่างนี้มาใส่ถังแล้วก็เอาไว้รดน้ำต้นไม้เราจะใช้ระบบนั้นระบบน้ำ
โอเค
เพราะไงเป็นน้ำบาดาลอยู่แล้ว ของเราปลูกไม่เกิน50ต้นฉะนั้น ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ นะฮะเพียงแต่ตอนนี้ต้องดำเนินการรีบเร่งทำให้เสร็จนะ ก่อนหน้านี้นี่เดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะฮะมันจะไม่ได้เป็นอย่างนี้มันจะรกมาก หรือไม่ก็เราไปดูคลิปย้อนหลังใน Facebook เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูแล้วกัน มันจะรกมากนี่เข้าใจแล้ว
เสียงรถไถจะดังนิดนึง นี่นะคะรถไถ เดินระวังนิดนึงนะคะลื่นนะคะ เละด้วยค่ะรองเท้าอีฉันไปหมดแล้วค่ะ
โอเคครับ
เด็กเล็กเด็กน้อย
เดี๋ยวเรา มาถ่ายให้ดูตอน ลงเสาเสร็จลงปูนเสร็จนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเลยรอบอีกทีนึง
ได้ นั่นไปดูตรงเขาลงเสากัน
ไป
เด็กๆกำลังขุดเลย
เอาแค่นี้ก็ได้ที่เหลือนั่นนะ
นี่นะครับ
แล้วก็เวลาเสาลงก็ให้ลง
เรียบร้อย <laughs> ขุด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 
ระวังนะ
ถ้าเกิดไม่พอก็ให้ลงไปให้ลง
นี่กำลังฝังนะคะ
วัดไหน วัดใหม่จอด
หรือว่ามันสูงยังมันสูงยัง
เนี่ยจอแล้ว
อ๋อ ก็บอกให้วัดอะไร
ครับปิดได้หน่อย
ฮะ
ปิด